ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของพ่ออ๊าดนะคะพ่ออ๊าดเลขพระนะคะ เลขพระ เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เลขมาสองโตล้วนๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ เน้นล่างนะคะ เน้นล่างจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
เบิ่งซื่อๆ <laughs> เอารถเจ้า
ตั้งหลายตัวเถอะ
อันคนละช่อง อันนี้ แม่น้องนาดาพาโชคค่ะ ถามพ่ออ๊าดพ่ออ๊าดถูกมาจักงวดแล้วค่ะ
มันถึงมาสองสามงวดติดแล้วเด้ครับ แต่ว่าเพิ่นอืมเพิ่นนี่เพิ่นที่ให้นี่อยู่บ้านหาดครับผม
เก้า จ้าเพิ่นเป็นเลขฝันหรือเลขจั่งใดพ่ออ๊าด
เพิ่นเป็นเลขสูตรครับ เลขเฮ็ดเอา มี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 ตัวอย่างให้เบิ่งอยู่ครับ งวดนี้เพิ่นให้เจ็ดกับแปดนะครับเด้อ
ค่ะเจ็ดกับแปด
เคยไปนำกันเนาะ
แมนครับแมนแมนเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดนี่สามารถวิ่งได้บนล่างบ่
ถูกต้องครับผม
อืม
เพิ่นเพิ่นจับคู่ให้พร้อมบ่จ๊ะ
วิ่ง
มีมีตัวประกอบให้อยู่
จ้ะ
วิ่งบนล่าง
ครับ มีตัวประกอบให้อยู่ จะเป็นอย่างนี้ ที่แกให้มา ให้เจ็ดกับแปด
อืม
จับคู่จะได้เรื่องเงื้อบาดนี้
ตัวประกอบก็หนึ่งกับสอง
มีหนึ่งมีสองมี
ห้ากับหก
มีห้ามีหก
ครับ
เพิ่นเข้ามาสามงวดแล้วแม่นบ่พ่ออ๊าด
เข้ามาทุกงวดครับ ตัวนี้คือเลขวิ่ง
ฮะ
แกจะปล่อยเป็นเลขวิ่งเลขห้า
อืม
เลขเจ็ดกับเลขแปดแกจะปล่อยเป็นเลขวิ่งส่วนมากแกจะปล่อยลงภาคใต้
อ๋อ
เลขวิ่งนี่บ่หลุดเลย
อ๋อ
บหลุดเลยครับ
แต่ว่าเลขจับคู่เข้ามาจักงวดแล้ว
เข้าทุกก็เข้าทุกงวดนะครับ แต่
เอ้า
แต่มันจะเข้าแบบเข้า เข้าตัวตัวหนึ่งอย่างนี้เขาเลขวิ่งอยู่ไหม งวดเมื่อกี้นี่เข้าหมดเลยนะเข้า
เข้าเขาจับคู่
ครับ เข้าเข้าทั้งบนล่าง
เข้าทั้งเลขวิ่งเข้าทั้งเลขจับใส่กัน
ใช่เจ็ด
อืมจ้ะ
งวดเมื่อกี้นี่ออก
เดี๋ยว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 ตัวประกบเดี๋ยวให้นนทิยาลอกเนี่ยตัวประกบมันมี มีมีหนึ่งมีสองมันบ่
มี มีหนึ่งมีสองมีห้ามีหก
มีห้ามีหก
ครับ
บัดนี้เพิ่นจับคู่ให้ตัวใดแน่พ่อ
มี เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ครับเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดหก
เจ็ดหก
ครับ
เพิ่นให้สี่คู่จั่งซี้บ่ค่ะ
แมนครับผม
ทุกงวดมีสี่คู่
ครับผม
เพิ่นเน้นคู่ใดพ่อ
เน้นเจ็ดหกครับ
เน้นเจ็ดหก
เลขเกียร์พี่เกียร์น้องเด้องวดนี้เด้อเจ็ดหกหกเจ็ด
อ่าเน้นบนหรือเน้นล่าง
เน้นล่างครับชุดนี้ล่างครับผม สองตัวล่าง
เพิ่นเข้าเข้ามางวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างบ่
แมนครับงวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่าง
เดี๋ยวหนูเขียนไว้ก่อนเด้องวดที่ผ่านมานี้เก้าสี่กับ ห้าสี่บ่ค่ะ
กับ
เข้าแปดเข้าเก้าแล้วก็เข้าสี่ใช่
อืมเลขวิ่งพร้อม
นอรางวัลที่หนึ่ง
เอาแล้ว เอาพี่ก็เยอะ
เน้นล่าง
เพชรสุนวย
ครับ
มาขายของนี่
แต่ว่าเลขทั้งหมดนี่เวลาซื้อต้องซื้อบนซื้อล่างมันบ่นนทิยาเข้าใจ
เหลือสองถุง
ชุดนี้คือชุดล่างเลยครับบ่ต้องบ่ต้องขึ้นบนครับ
ผิด อ๋อ
อ๋อ
ผม
อ๋อเน้นล่าง
คือล่างอย่างเดียว
เพชรสุนวย
เน้นล่าง
อันว่าเพชรนี่น้องว่าเอาเงิน
เลขทั้งหมดนี่จำเป็นต้องกลับบ่
ก็กลับไปก็ดีครับผม
อ๋อกลับด้วย
กันไว้เนาะ
ครับ
แต่แต่
เอาเลย
ไม่
ล่าง
สองถุง
บ่กลับเดี๋ยวตับแตก
หมดเลย
อืม
กลับด้วยแต่เป็นล่างอย่างเดียวมัน
เงิน ให้ไปหลายหรอก
ใช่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 
บ่ค่ะพ่อ อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวสู้เอาไปเอาไปให้แม่ป้านะ
ล่าง
แล้วจะมาหาแม่ป้าเขา
เดี๋ยวสิเขียนกำกับว่าล่างอย่างเดียว
เนาะคือว่าน้องมาตึกเป็นรุ่น
ครับผม
ล่างอย่างเดียว
เลขเขาแล้ว
ขายให้แกน
ถ่ายคลิปอยู่ก็มีคนมาขายของพี่น้องเอ้ย
ล่างอย่างเดียว ไม่ต้องกลับ โอ้กลับด้วยด้วยเนาะ
อืม อืม
ครับกลับกลับไว้หน่อยก็ด
กันเลยพี่น้องกันไว้เออีไปกลับบนล่าง
ครับไปกลับ
อืม
อาจจะดูเยอะหน่อย แต่เข้าทุกงวดรับประกัน
อืมอืม เลือกเอาเนาะ
เพิ่นว่าไปกลับมันเป็นล่างอย่างเดียวบ่ต้องซื้อบนมัน
อืม
เดี๋ยวเงินหน่อยมาอยู่
ก็บ่หลายโตดิ
เช้าเดียวเลย
ครับแมน
เพราะว่าเลขมีสี่โตถ้ากลับมันสิเป็นแปดคู่
ห้อย ปัดโทษ
อืม
เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
อืม
นะคะ แนวทางของพ่ออาร์ตงวดวันที่
หาเงินซื้อลอตเตอรี่ที่เป็น
สิบหก
ห้วย
มีนาคม สองห้าหกแปด
เรื่องของพวก
นะคะ เลขวิ่งมีเจ็ดกับแปดสามารถวิ่งได้บนล่างแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเป็นเลขล่างตัวประกบมีหนึ่งมีสองมีห้ามีหกจับคู่ให้แล้วเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหกเอ๊ะละแปดคือบ่มีเหรอพ่อ
สี่
แปดเราแปดก็ตัวประกอบก็ตัวเดิมนั่นแหละครับ
อ๋อล่างอย่างเดียวกลับด้วย
ครับล่างอย่างเดียว ครับ
ตัวเน้นคือ
ถ้าเราจะวิ่งก็วิ่งเจ็ดกับแปดครับ
ตัวเน้นคือเจ็ดหกเด้อพี่น้องเน้นสุดๆคือเจ็ดหกเน้นล่างเน้นล่างนะคะขายเมิดบ่แต่ละงวดลอตเตอรี่เนี่ย
เบิดอยู่ครับผม
คือเอามาแพงหน่อยแท้
พอดีแผงไงมันมันเทอะทะ ผมก็เลยว่าเอาแผงน้อยๆล่ะ
สะดวกสบายกว่ากันเนาะ
เมิดแพงเมิด
สะดวกสบายครับ
เก็บง่าย
แพงหน่อยแล้วพ่อจังจะเอาแพงใหญ่มา
ครับผม
อื มเด้อพี่น้อง
หาทุนหาทุน
เพิ่นมาขายลอตเตอรี่เพิ่นเว้าตรงไปตรงมาซื้อหลายเพิ่นก็บ่ขายเด้อพี่น้อง <laughs> นั่นดี
บ่ได้เลยครับขายลายบ่ได้เดี๋ยวนี้เป็นการเสพติด ฉลากมากเกินไป
ส่วนมากเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนขายเลขมิแต่อยากขายอยากให้มันเบิด
แม่นครับ
ให้ฝ้าวให้เบิด
แต่ว่าพ่ออานี่เป็นคนแปลกเด้เป็นคนที่แปลกมาก
พ่อเจ้านี่แหละเต้
ตามไปพอแล้ว
<coughs> ว่าดิยาสิซื้อหลายๆเบอร์หลายๆใบเพิ่นว่าบ่ให้ซื้อเพิ่นว่าให้ซื้อ สองสาม ใบพอแล้ว
ครับ
พอแล้วเพิ่นว่า
มันมันมัน
ถ้าถ้าขายคนอื่นนำ
มันเป็นเรื่องของวาสนาเนาะ
จ้าจ้าเป็นคนพูดตรงไปตรงมาดีมากอืมหลังจาก
ครับผม ครับ พร้อมแล้วครับคุณแม่โอ้ขอบคุณขอให้คุณแม่ถึงรางวัลนะครับ
สาธุ
หลังหลังจาก
สมปรารถนาครับผม
หลังจากขายนี่เราสิไปขายไสต่อนี่
จ้า
ผมว่าที่
นะคะแผงลอตเตอรี่เพิ่น
ออกทั้งกุดกุดโดนครับ กุดโดน
อืมเอามอไซค์มาดีเนาะประหยัดน้ำมันเนาะ
บ่ก็ก็สิถามบ้านนี่เพราะว่าบ่เคยเห็นหน้ามาจากเทีย
ครับ
บ่บ่เคยบ่
ก็แม่นหนูบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเที่ย
อืมบ่เคยเห็นว่าท่านสิถามติเนาะ
ครับต่อไปเป็นแฟนคลับพันธุ์แท้เหรอครับ
แต่
อืม
ของ
แต่ว่านั่น
นนนนทิยาบ่ครับ ผมคุณนนทิยา
ค่ะนนทิยาค่ะนนทิยาค่ะ
ครับ
เราเวลาเวลาเขาเจ้าสั่งในไลน์ในเพจนี่นี่ก็ขายอยู่แม่นบ่ที่ว่าเขาเจ้าโอนเงินมาแล้วเราก็ส่งให้เบิ่งเลขให้เบิ่งเวลาถูกก็ขึ้นเงินแล้วโอนเงินให้เขาเจ้า
ขอบคุณครับ ขายเหมือนกันครับ ครับครับ ขึ้นเงินแล้วก็โอนโอนให้เพิ่นเลยครับ
อื
แบบนั้นรูปแบบการขาย
ม ชัดเจนดีให้เนาะตรงไปตรงมาทำอะไรซื่อตรงเนาะ
ครับ
ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะ
ครับ
อ้าวขอบคุณพ่ออ๊าดหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ
ครับ
ให้ เอฟ ซีสวัสดีแนวทางของพ่ออ๊าดนะคะ
ครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบายฝากกันเด้อ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ นะคะ ตามนี้เลยนะคะ
อืม ประมาณสิบกว่ามื้อก็ได้แล้วครับผม
อืมอืมอืม
สมมุติว่าวันที่หกที่เจ็ดอย่างนี้ก็ได้แล้ว
อืม
เจ็ดนี่ก็มาแล้วครับ ไปยังครับผม
มาทุก
มาแล้วมาแล้ว
พวกขายลอตเตอรี่นี่มาทุกหมู่เขาก็สิเห็นผู้นี้มื้อนี้เพราะว่าเขาเจ้าได้ขายดีมานี่เพราะว่าโทษนวดนะ
อืมคน
มานวดเขาเจ้ามานวด
อืม
คนบ่ขาดเลย
ลูกค้าหลายผู้ได้มากก็ได้ขายหมด
คาราเมมไว้คาเลขมาพอโทรให้หนูไปสัมภาษณ์ก็ได้ หรือพ่อสิมาแถวอำเภอห้วยเม็กก็ได้นนทิยามาสัมภาษณ์เด้อเลขมาแล้วจังซี้
ครับ ครับ
อยู่แถวแถวนาธกสก็ได้นะคะบ่ค่อยมาขายเขตนี้เลยแม่นบ่ค่ะ
นี่เขาก็เห็นนี่มื้อนี้
บ่ครับก็
เอามื้อนี้นึกจั่งใดจั่งมาในอำเภอในตำบลนี้
พอดีมันมีงานศพอยู่บ้านบ้านกุดโดนครับ
อื
เอาผู้โดนตายอีกแล้ว
ม
ครับ
ขายแต่ละงวดนี่มามอไซค์แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ประหยัดน้ำมันดีเนาะ ขายแผงใหญ่หมดแล้วก็ขายแผงน้อย แต่ละงวดเอาลงจักแผง
อะไรห้าเก้าเป็นห้าสี่นะคะ
จ้ะ
สองแผงครับผม
ห้าสี่ค่ะ
อืมเพิ่นกลับ เพิ่นกลับเอาเบอร์โทรมาให้
ทิดอาร์ตนะครับทิดอาร์ต
ค่ะค่ะ
อาดอาดว่าซั่นดอกฮู้ดอก
พาแมวมันไปกันเด้อ
เออไปโชคดีหมานหมาน
อ่า
เจ้าเหลินมาครับนี่
ทุกคน
จบแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปิดไฟแฟดเนี่ยผมระวังเลย
<laughs> เออจังมามามาเที่ยวมาขายโลบัดนี้เพราะว่ามันคนหลายมานี่หาแม่นี่
บ่ครับ
เขาเจ้ามานวดตัว
ครับครับครับขอบคุณ
หลาย
เลขเพิ่นก็บ่หลายเด้เนาะสี่
ครับ ขอให้ถูก
เลขเป็น
คู่
รางวัลครับ
กลาง
ย่าสาธุ
สี่คู่ถ้าถ้าคนมักแปดก็คือแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกเนาะ
แม่นเลขหลักเดียว
แต่ว่านี่เพิ่นเจ็ดให้แค่หลักเจ็ดเนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะแต่ว่าเน้นเจ็ดหกนะเลขมีซ้ำนี่ล่ะค่ะ
ซื้อแม่ซื้อเลขตัวเก่าไว้นะ
นะคะเน้นเจ็ดหกเน้นล่างนะคะ
แม่น แม่นมาทีหลังเนาะบัด
เลขทั้งหมดนี่ล่าง เน้นล่าง กลับด้วยล่างอย่างเดียวให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่ออ๊าดนะคะโอ้ยเราเว้าชัดเจนดีเนาะบ่ตื่นกล้องซ้ำ
อืม
เด้ลงคลิปไปคนมาคอมเมนต์ว่าเห็นค่ะเห็นค่ะที่เขาโซกันว่า
เขา